กำธรเจริญไปดูประเด็นโลกออนไลน์เมื่อวานนี้เกิดการแชร์แคมเปญรณรงค์ผ่านเว็บไซต์ change.org เวลามีประเด็นที่อยากจะให้เกิดการรณรงค์ก็จะไปโพสต์ตั้งประเด็นในเว็บไซต์นี้ หัวข้อน่าสนใจอยู่เหมือนกัน ขอให้ใช้เลขอาราบิก ในเอกสารราชการไทยเพื่อความพัฒนาในด้านดิจิทัล เริ่มแคมเปญมาตั้งแต่สัก5 ทุ่มของ 27 พฤษภาคมแคมเปญระบุ ในฐานะคนทำงานด้านดิจิทัลที่ต้องประสานงานกับภาครัฐและฐานะประชาชนคนหนึ่ง
ผมขอเสนอข้อเรียกร้องไปยังหน่วยงานราชการระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ ให้ปรับมาใช้เลขอาราบิกในเอกสารราชการเป็นหลัก เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนและเป็นสากล และส่งเสริมให้เกิดการเชื่อมโยงและประมวลผลข้อมูลดิจิทัล การใช้เลขไทยในเอกสารดิจิทัลที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขเพื่อการคำนวณ เป็นการขัดขวางความเจริญของงานประมวลผลเอกสารดิจิทัลด้วยคอมพิวเตอร์ ซึ่งต้องได้เวลาที่รัฐจะต้องพิจารณาเปลี่ยนแปลงการใช้เลขไทยให้ถูกที่ตามวัตถุประสงค์การใช้งาน
นี่ท่านผู้ชมเห็นยังไงล่ะเนี่ย คือคนที่ตั้งประเด็นนี้บอกเลยนะครับว่าที่แล้วมาที่มีการส่งเสริมเหตุผล ที่เกิดขึ้น มันเริ่มจากข้อสังเกตของกรรมาธิการการศาสนาของสภาผู้แทนเมื่อปี 43 ตอนนั้นเนี่ยมันมีการใช้ปีคศ 2000 แพร่หลายกันในหน่วยงานราชการ เช่น IT 2000 มหกรรมการศึกษา 2000 คือคริสตศักราช 2000 คงจะจำได้
ค่ะ
เขาก็เป็นห่วงกันว่าถ้าราชการไปยอมรับการใช้เลข 2,000 จะกระทบต่อเอกลักษณ์ของไทยจนกลายเป็นปัญหาแก้ยาก มันเลยเป็นต้นเหตุให้คณะรัฐมนตรีในยุคนั้นมีมติ 2 พฤษภาคมปี 43 กำชับหน่วยงานราชการใช้ปีพุทธศักราชหรือพศ แทนคริสตศักราช 2000 หรือคศ แล้วก็แทรกมติคณะรัฐมนตรีให้ส่งเสริมการใช้เลขไทย เพราะอยากอนุรักษ์ภาษาไทย ซึ่งเป็นภาษาประจำชาติและควรจะหวงแหน เพราะปัจจุบันภาษาที่เหลือในโลกมีไม่มากนัก คนตั้งประเด็นเนี่ยบอกหลังจากนั้น ทุกหน่วยงานในประเทศไทยก็เริ่มใช้เลขไทยในเอกสารดิจิทัลอย่างบ้าคลั่ง เห็นได้จากคำบ่นของข้าราชการท่านหนึ่งเมื่อปี 54 ผลของการใช้งานนี่คนตั้งประเด็นเขาบอกอย่างบ้าไม่บรรยะบรรยังไม่รู้จักกาลเทศะ ทำให้เกิดการใช้เลขไทยที่วิปริตผิดที่ผิดทางในเอกสารราชการเป็นอย่างมากเช่นคำว่า
5G
5G แล้วท่านผู้ชมนึกดูว่าถ้าเป็นเลขไทยอ่ะ 5G
Windows 10
นะลองนึกภาพดู
ค่ะ
แม้กระทั่งพวก URL ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันใช้งานไม่ได้เพราะไปใส่เลขไทย เพราะฉะนั้น ก็เลยตั้งประเด็นอย่างนี้ขึ้นมาท่านผู้ชมเห็นกันยังไง ลองแสดงความคิดความเห็นดู น่าสนใจ มันก็น่าจะเป็นประเด็นที่เราแลกเปลี่ยนกันใช่ไหม
ค่ะ
หรือยังไง